ช่องยุ้ยมิตซูโปรแรงค่ะ วันนี้ยุ้ยมี 4 ประตู All New Triton นะคะ รุ่นปี 2024 เกียร์ธรรมดารุ่น Prime ราคา 893,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะเป็นสีขาวที่สำคัญเลยนะคะ คันนี้ยุ้ยแต่งจัดเต็มให้ลูกค้าไปเลยนะคะ มาชมเลยนะคะ ด้านล่างนะคะ ยุ้ยติดตั้งชุดแต่งให้นะคะ เป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ นี่ปั๊มโลโก้อยู่ตรงนี้เลยนะคะ และตัดเส้นสีแดงนะคะ ชุดแต่งทรงนี้นะคะ เป็นทรงแบบหูแดงนะคะ ลูกค้าจะสังเกตว่าจะมีหูแดง สองด้านเลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็คือชุดแต่งเนี่ยจะมีหลายสีมากๆเลยนะคะ สีขาว สีดำและตัดสีเทานะคะ ตรงนี้ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ คือชุดแต่งทรงนี้นะคะ ลูกค้าเข้ากับกระจังหน้านะคะของ Mitsubishi Motor นะคะ ก็ตรงนี้จะปั๊มตรงนี้เลยนะคะ Mitsubishi Motor ไว้ตรงกระจังหน้านะคะ สวยๆ ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ไฟก็เป็นไฟแบบ T-shape นะคะ ออกแบบใหม่ไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้นะคะ คันนี้นะคะยุ้ยแต่งจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะนี่ ก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะ ตรงนี้ลูกค้าจะสังเกตว่าเขาจะมี detail นะคะ ก็จะมีเป็นนี่ปั๊มแบบไม่ได้เรียบๆนะคะ ปั๊มโลโก้นะคะวิกเตอร์และก็จะมี detail ของตัวคิ้วล้อนะคะ ติดตั้งนะคะ ให้แบบนี้สวยๆนะคะ มาข้างล่างเลยนะคะ ก็จะเป็นยางพร้อมแม็กนะคะ ตรงนี้แม็กนะคะ ก็เปลี่ยนจากเดิมเขาจะเป็นแบบแม็กอลลอยสีเงินนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ เป็นลายแบบแฉกๆนะคะ ดูสวยสวยมากๆเลยนะคะ อยากให้ลูกค้าได้ชมตัวจริงนะคะ ก็ยางพร้อมแม็กนี้นะคะ ลูกค้าเลือกลายได้นะคะยางลูกค้าก็เลือกเป็นลายออฟโรดนะคะนี่ยางของลินหลงนะคะ ติดตั้งนะคะ ให้แบบ นี้เลยดูสปอร์ตมากๆนะคะกาบข้างรถนะคะนี่สีดำตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวค่ะ ลูกค้าปั๊มโลโก้วิกเตอร์นะคะนี่ยาวมาถึงนี่เลยนะคะ มายาวมาถึงซุ้มล้อด้านหลังเลยนะคะ มือจับนะคะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบมือ เบ้ามือนะคะ แบบมีปีกนะคะ เรียกประมาณนี้นะคะ ปั๊มโลโก้ไททันสีแดงนะคะ เข้ากันมากเลยนะคะ ฟิล์มติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ คิ้วกันศาสตร์ปั๊มโลโก้ไททันนะคะ ด้านบนเลยนะคะ ติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นราวหลังคานะคะทำให้รถนี้ดูสปอร์ต สุดๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นตัวยกสูงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ลูกค้าสีดำนะคะ ก็จะมีลายนะคะนี่ลายของเขาก็ปั๊มโลโก้ไททันสีแดงนะคะ สวยมากๆเลยทุกอย่างจะเป็นตัดแดงดำขาวนะคะ อยู่ในเฉดนี้นะคะ รถคันนี้แบบ สวยจริงๆเลยนะคะ ความปลอดภัยของตัวรถกันบ้างนะคะ นี่กล้องมองภาพขณะถอยจอด เพิ่มความปลอดภัยที่สำคัญมีกุญแจล็อก ก็คือจะเป็นล็อกแบบประตูเปิดข้างท้ายเนาะนี่แบบเนี้ย ถ้าเราล็อกนะคะ ก็จะมีตัวล็อกนะคะ ส่วนใหญ่กระบะทั่วไปจะไม่มีอยู่แล้วนะคะ จะมีอยู่ใน All New Triton นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระบะ liner นะคะ ติดตั้งให้ปกติบางรุ่นก็จะมีแบบครอบขึ้นมาถึงนี้นะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะยุ้ยแนะนำลูกค้าว่าไม่ต้องครอบขึ้นมา มันจะทำให้แบบรถดูสวยนะคะ เพราะเราแต่งเต็มนะคะ จะได้ไม่ต้องตัดกันนะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ มาชมภายในนิดนึงค่ะลูกค้าคันนี้ นี่เลยนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นรุ่นเริ่มต้นเกียร์ธรรมดานะ แต่ว่ามีเบาะหนังมาให้จากโรงงานเลยนะคะ ลายเบาะหนังของเขาก็คือสวยงามพรีเมียมนะคะ มาด้านหน้ากันเลยนะคะ เป็นปุ่ม push start นะคะ คันนี้นี่เลย มีหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะคะ หน้าจอเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะคะ นี่ ระบบแอร์ก็จะเป็นแบบออโต้นะคะ คือเป็นอัตโนมัตินะคะ ที่สำคัญเป็นรุ่นเริ่มต้นแต่ว่ามีนี่ Wireless Charger ก็คือสามารถเอามือถือเรานะคะ วางชาร์จตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะเสียบสายชาร์จก็ได้นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะแต่งเป็นแบบ piano black นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ ก็แต่งเป็น piano black ทำให้รถคันนี้ดู luxury มาก ๆ เลยนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ เป็นแบบ 3 ก้านนะคะ นี่ดูสปอร์ตมาก ๆ เลยนะคะ รับสายวางสายบนพวงมาลัยได้ปรับเสียงลดเสียงได้นะคะนี่ กุญแจของเขาเดี๋ยวให้โชว์หนึ่งนะคะนี่กุญแจเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะพรีเมียม luxu นะคะ ตัวเริ่มต้นแต่ได้ขนาดนี้นะคะ เบาะหนังด้วยนะคะ แต่งจัดเต็มขนาดนี้นะคะ ลูกค้าดาวน์เริ่มต้นเพียง 59,900 บาทนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ จบเท่านี้ได้เลยนะคะ สนใจติดต่อ 0924364996 ค่ะ หรือทัก inbox ในเพจยุ้ยได้เลยค่ะ